ค่ะก็ที่จะไปที่จีนนะคะเราก็เตรียมประเด็นไว้ 3 เรื่องหลักๆค่ะก็มีในเรื่องของด้านเศรษฐกิจและการลงทุนนะคะก็จะเป็นการส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนด้านการลงทุนระยะยาวเรื่องของ Data Center ค่ะของ Semiconductor แล้วก็มีการ สาขาแห่งอนาคตที่สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสีเขียวและดิจิทัลนะคะเช่น EV Semiconductor คือเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องอุตสาหกรรมในอนาคตที่ทุกๆประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะการใช้ Data Center ใช้ Semiconductor ต่างๆเนี่ยต้องใช้พลังงานอย่างมากทำยังไงให้การใช้พลังงานเหล่านี้ยัง friendly ต่อประเทศนั้นๆด้วยนั่นก็คือพลังงานสีเขียวที่ทั่วโลกก็คุยกันในเรื่องของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตและพลังงานสีเขียวไปพร้อมๆกันอันนี้ก็จะเป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งเลยที่คิดว่าต้องไปคุยกับทางจีนแล้วก็คิดว่าน่าจะได้แลกเปลี่ยนสาระสำคัญกันนะคะเรื่องที่2ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกค่ะก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะคะแล้วก็การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ค่ะตัวดิฉันเองก็ออกคลิปที่ทำเป็น AI พูดภาษาจีนไปเชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วก็บอกว่าเราพร้อมดูแลคนต่างชาติคนจีนทุกคนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะไปคุยกันตอกย้ำเรื่องความปลอดภัยของประเทศเราว่าพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนตลอดปีนะคะเพราะว่าเราก็ยังมีจัด festival อีกมากมายทั้งปีที่จะอยากให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประเทศเราแต่ว่าเราก็ต้องเน้นย้ำด้วยว่าเราพร้อมแล้วตำรวจท่องเที่ยวก็พร้อมตำรวจแห่งชาติก็พร้อมอันนี้คือสิ่งที่ต้องไปเน้นย้ำนะคะแล้วก็ในเรื่องข่าวลือต่างๆที่ผ่านมาในช่องทางออนไลน์หรือช่องทางในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเราก็ต้องไปขอความร่วมมือกับทางจีนด้วยว่าเมื่อพบเห็นเนี่ยขอให้ช่วยเอาลงให้ด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่การสื่อสารข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะแล้วพอเราอยู่ประเทศไทยใช้คนละแพลตฟอร์มกับจีนเนี่ยบางทีเราก็จะไม่ทราบว่าอะไรบ้างที่ขึ้นมาแต่ว่าทางรัฐบาลก็ได้รับข่าวสารพวกนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือในด้านนี้ด้วยนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงค่ะก็เรื่องที่3อย่างที่บอกไปว่าปีนี้เป็นปี50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับจีนนะคะเราก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของ skill ของคนค่ะศักยภาพของคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงงานที่จีนจะมาจัดตั้งแล้วก็สามารถพัฒนาคนให้มีศักยภาพพร้อมทำงานได้อย่างที่บอกไปอุตสาหกรรมแห่งอนาคตต่างๆที่สามารถพัฒนาคนของเราได้ก็อันนี้ก็จะแลกเปลี่ยนกันรวมไปถึงก็คงจะถามแล้วก็หาความรู้เพิ่มเกี่ยวกับประเทศจีนในเรื่องของการศึกษาด้วยนะคะว่าเขาพัฒนาคนของเขาอย่างไรเราก็จะได้มาปรับใช้กับประเทศของเราได้ด้วยนะคะ อีกเรื่องก็จะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ค่ะอันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับทางท่านทูต จีนที่ประจำที่ไทยเนี่ยนะคะ ได้หลายครั้งว่าเราจะสื่อสารอย่างไรผ่านซอฟต์พาวเวอร์ให้คนจีนกับคนไทยมีกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็ร่วมเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องเบาๆที่สวยงามนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะก็คือการรับแพนด้ายักษ์คู่ใหม่จากจีนนะคะคิดว่าเรื่องนี้พี่น้องประชาชนก็อาจจะติดตามอยู่นะคะก็เดี๋ยวลองไปคุยกันดูว่า process เป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็เราก็น่าจะได้แพนด้าคู่ใหม่จากจีนเร็วๆนี้ค่ะก็นี้ก็เป็นเรื่องหลักๆประมาณ3เรื่องที่จะไปคุยกันค่ะแล้วหลังจากที่ปักกิ่งนี้เราก็จะไปต่อที่ฮาร์บินนะคะก็จะมีการแข่งขันกีฬา ของเอเชียนเกมนะคะฤดูหนาวครั้งที่9ค่ะก็จัดที่ฮาร์บินแล้วก็มีนักกีฬาไทยด้วยนะคะซึ่งก็มีโอกาสเนี่ยก็จะไปเยี่ยม ที่บ้านพักของนักกีฬาไทยนะคะคิดว่าน่าจะหาสล็อตลงตัวได้อยู่ทางทีมงานก็ work อยู่ว่าอยากจะไปเจอไปให้กำลังใจด้วยตัวเองนะคะก็นักกีฬาก็เป็นตัวแทนที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศของเราเพราะฉะนั้นก็ ดูสล็อตเวลาค่ะอยากจะไปเจอไปให้กำลังใจค่ะแล้วก็รอบนี้ที่จะไปคุยเนี่ยก็ไปคุยเรื่องของรถไฟความเร็วสูงด้วยนะคะที่ระยะที่1ระยะที่2แล้วก็เพื่อจะให้ทั้งไทยทั้งจีนทั้งลาวเนี่ย สามารถ connect กันนะคะแล้วก็พึ่งพากันในเรื่องของการค้าได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องไปคุยต่อในเรื่องนี้แล้วก็เรื่องของ Land Bridge ด้วยค่ะก็เป็นสิ่งที่ เคยได้คุยกันไว้แล้วนะคะตั้งแต่รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาอันนี้ก็มาต่อยอดมาคุยกันต่อมา follow up งานนะคะแล้วก็ถ้าอัปเดตผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบค่ะ